แจกโค้ดสุ่มไก่ตัน ดูคลิปนี้ให้จบอย่ากดข้ามนะ สุ่มรหัสไก่ตันในเว็บไซต์ Nooker Shop เว็บไซต์นี้จดทะเบียนการค้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่โกงแน่นอน เข้าสินค้าเรามากดสุ่มรหัสไก่ตันเผ่า วี สี่ ราคา ห้าสิบ บาท ได้รหัสแน่นอน กดซื้อสินค้าเลย ไก่ตันมาแล้วไปรีวิวกัน มีเผ่า วี สี่ จริงๆนะทุกคน เผ่าไซบอกด้วย มีโมจิตื่นดาบคู่โอได้อย่างโหด แค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น แถมร้านมีไก่ตันเผ่า วี สี่ เผ่าไซบอก เผ่ากูล โมจิตื่น ราคาถูกใครอยากซื้อตามที่ลิงก์ด้านล่างมาได้เลย เอ้ย yo what's up ก็ขอกราบตีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผม WLK ไว้ไรคุงกันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาแต่งตัวเป็นลูฟี่นะครับผมพร้อมกับหางดุกดิกอีกเช่นเคย ในการไปเกรียนคนในโลกหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็นไง และครั้งนี้เราแต่งตัวเป็นลูฟี่ไม่พอครับผมเราเอาผลปีศาจเป็นผลยางมาด้วยนะ แต่กูไม่มีเกียร์สองซึ่งมันไม่จำเป็นหรอกครับเกียร์สองนะเพราะกูขี้เกียจฟาร์มยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เดี๋ยวก่อนเราจะไปเริ่มเกรียนคนกันเนาะเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจก่อนตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะลิงแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเรามาถึงเกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลอง test skill กันก่อนว่าผลยางมี skill อะไรบ้างนะครับผมกดคลิกปกตินะผมจะเป็นการปล่อยหมัดยางยืดไปข้างหน้านะครับผมเห็นในลิงตัวนี้ไหมครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับผมตาย skill ที่สองนะครับผมจะเป็นชานชาร์จแล้วก็ปล่อยหมัดไปข้างหน้าสองหมัดนะครับผม ส่วน skill สามเอ้ย skill สองก็จะเอาตีนขึ้นฟ้านะครับผมแล้วก็ทุบลงมา skill สามนะก็จะเป็นการต่อยอย่างนี้ ส่วนเอ่ออัน transformation ก็เกียร์สองนั่นแหละครับผมอันนี้ก็จะเป็นการล็อกแล้วเราก็จะบินไป นั่นแหละอืมไม่ใช่บินเดลอยเออกระโดดไปเออนั่นแหละนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ คุณคุณเนาะกินแม่งงับงับ อืม Lumber Tycoon what the fuck โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในโลกปกติกันดีกว่านะครับ
เดินทางข้ามเวลา
โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าคนในเซิร์ฟนี้จะเห็นลูฟี่แล้วเป็นยังไง และเรือตรงนั้นมันอะไรวะนะเรือตรงนั้นมันอะไรวะนะโอ้โหไปลูฟี่ผู้กินผลปีศาจและว่ายน้ำได้นี่เป็นอะไรที่โคตรเท่สุดๆไปเลย คุณเห็นเรือลำนั้นไหมครับ เราจะไปหาเรือลำนั้นกันนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ คุณทหารเรือไปด้วย ไปด้วย โอเค นั่ง นั่งเป็นทหารเรือ โคตรเด็ดทำอะไรเนี่ยเอาติดติด ติด โอเค ไปที่อื่นดีกว่าแม่งขอบคุณที่มาส่งครับ แต่ทีหลังไม่ต้อง โอเคครับ ก่อนนี้ไม่มีคน เฮ้ย แปลก และแตกต่างอ้าว เอ่อ ลูฟี่ นายคือลูฟี่เหรอ นายคือลูฟี่ใช่ไหม ลูฟี่จริงเปล่า โอเคลูฟี่จริงครับผม เฮ้ยไม่มีผ้าคลุมคาตาคุริแล้วแม่งมองคนยากเหลือเกินเนี่ยแป๊บนึงนะ ไม่สามารถใส่ไอเทมได้ในขณะติด combat อืม เด็ด Let's do it เอ้ยเขาอยู่เกาะบาร์กี้กันเหรอวะ เขาทำอะไรเกาะบาร์กี้กันอะ มันมันน่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเนี่ยอยู่เกาะบาร์กี้กัน มันทำอะไรกันวะ อยู่กันทั้งสามคนเลยใช่ไหม เออ โอเคสวัสดีครับผม โจรสลัด มังกี้ดีลูฟี่ โอ้ย โอ้ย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  โย ไป let's go ไปกันเถอะ โอ้ คุณ คุณจะทำคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เออคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมผมแค่มาส่องผมแค่มาดูเฉยๆคุณจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะครับ อ้าวเรือติด โอ้เรือติดปล่อยให้เขาฟาร์มไปเมื่อกี้เขาเปิดเราก่อนนะเราไม่ได้ไปเปิดเขานะอยู่ดีเขาก็เปิดเรา โอเคเราไปเกาะไหนดีเกาะนู้นละกันใช่ไปเกาะนู้น เกาะทะเลทรายอาจจะมีคนอยู่ มั้ง เหมือนดาบโยรุ แต่น่าจะเป็นผลบาเลียเขากำลังฟาร์มอยู่เราจะไม่กวนคนฟาร์มนะครับผมแต่เราจะดูเขาว่าเขาใช้ผลบาเลียฟาร์มอยากจะผสมผลปีศาจมาให้เขาจริงๆเลย เออแต่ผลบาเลียฟาร์มดีเนาะฟาร์มดีป่าวะถ้าเกิดเราเราล่ออยู่ตรงนี้แล้วเราก็ตีมันจากตรงนั้นได้ป่าวะไม่รู้อะเอาเอาว่าช่างมันเถอะเราปล่อยเขาฟาร์มไปเราจะไม่รังแกคนฟาร์มนะครับ โอเค เราไปที่ตรงนู้นดีกว่า ก่อนนั้นมีคนใช่ไหมเอาไม่มีคนเฉยตอนแรกมันมีคนไม่ใช่เหรอ อ้าวเกาะคุกก็ไม่มีคนแล้วเอ้า อะไรวะ อ้าวเกาะคุกมีคนละ ไปคุกกันดีกว่าเราแม่งติดคุกว่ะฮัลโหลวะแซม มีคนอยู่ไหมครับ เฮ้ยเสียงแบบนั้นผลน้ำแข็งชัวร์ เหมือนเขากำลังฟาร์มบอสอยู่ด้วยเออสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปดีกว่า อะ ทำไมทำไมพี่ตีผมแล้วพี่เออทำไมทำไมพี่ตีผมทำไมพี่โอโอเค sorry โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเราเราจะให้อภัยกับคนที่แบบตีไม่ถึงสองสองฮิตนะครับผม อยู่ดีถ้าเกิดเขาเปิดเรามาแล้วเขาตีเราเกินสองฮิตนี่รู้เรื่องนะครับผม ก็ตามนั้นเนาะ โอเคไปที่อื่นกันดีกว่า เกาะน้ำแข็งไม่มีคน เกาะลิงมีลูฟี่ที่ผมตื้อไปตอนต้นคลิป มีคนนี่ก่ะ เซิร์ฟนี้หมดแล้วหรอ เศร้าจังเซิร์ฟนี้หมดแล้ว เออ เกาะเริ่มต้น แต่คงทำอะไรไม่ได้หรอก เกาะเริ่มต้น ไหนดูซิ โอเค เขากำลังฟาร์มอยู่ เราก็จะไม่กวนเขาเหมือนเดิมเนาะ คนฟาร์มเราจะไม่กวนนะครับผม เราจะกวนคนที่เปิดเราก่อนนะครับ เกาะลิงมีคนนะครับ เหมือนชื่อเหมือนรหัสไก่ตันเลยวะโถย ก็เกาะลิงมีตั้งสี่คนเลยเหรอ เอาล่ะ มีคนกำลังจะท้าสู้กับกอริลล่า let's go โอ้ผลมากูด้วยเหรอ โคตรเด็ดเลยนะ โคตรเด็ดเลย อืม เป็นการต่อสู้ที่ดี ฉันล่อให้อยู่เพื่อน นายตีเลย ตีเลย นายตีเลย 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 เออ นายตีเลย นั่นแหละเพื่อน โอเค ก่อนลิงไม่น่ามีอะไรนะ หรือว่ามี นักดาบสามดาบ โนโรโรอา โซลูอะ บอสเกิดไหม บอสไม่เกิด เซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดเหรอวะ หรือว่าบอส หรือว่ามีคนฆ่าบอสไปแล้ว อืม ไม่ค่อยมีคนแล้วอ่ะแก โอเคสำหรับใครนะผมที่ชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ WhiteLight Kung คนนี้ด้วยเลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นไลฟ์ฝากติดตามชมกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผมไปแล้วนะครับ